ในถ้ำหลิงซีทางเดินคดเคี้ยววังเวง หลังจากลดเลี้ยวมาร้อยคดพันโค้งก็ปรากฏสถานที่อันงดงามราวกับถ้ำฟ้า ไร้ลมไร้จันทร์ทว่าสงบเย็น หินขาวดุจเมฆ หินเขียวดั่งหยก มีแท่นหินที่เกิดตามธรรมชาติรูปทรงแปลกประหลาดน้อยใหญ่มากมาย ตรงกลางยังมีสระแห่งหนึ่ง น้ำในสระสีเขียวมรกตใสปานกระจก ภาพสะท้อนบนผิวน้ำชัดแจ๋วราวกับเป็นโลกอีกใบหนึ่ง ข้อเสียเพียงหนึ่งเดียวของสถานที่อันสมบูรณ์แบบแห่งนี้คือ ผู้อาวุโสที่เข้ามาปิดด่านฝึกวิชาก่อนหน้าอาจไม่สนใจนักว่านี่เป็นสถานที่สาธารณะตามผนังถ้ำมีรอยคมกระบี่กรีดผ่าจนเป็นร่องทั้งแนวขวางแนวตั้งนับไม่ถ้วน ม่านโลหิต ปื้นใหญ่ที่จับตัวแข็งอยู่ตามผนังหินตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีคล้ำแล้ว นี่เป็นเพียงโพรงหนึ่งในบรรดาโพรงมากมายที่มีอยู่ในถ้ำถึงจะชวนให้นึกสงสัยว่าเกิดการฆาตกรรมหมู่ขึ้นที่นี่ แต่เสินชิงชิวก็พอใจมากแล้วไม่คิดไปหาที่อื่นอีก เขานั่งบนแท่นหินเริ่มบำเพ็ญฌานตามวิชาในคัมภีร์โบราณที่ท่องมา กระนั้นราวกับสวรรค์ไม่ยินยอมให้เขาเพิ่มค่าบีโดยง่าย นั่งสมาธิได้ไม่นานก็ได้ยินเสียงเคลื่อนไหวดังขึ้น เป็นเสียงหอบหายใจแผ่วต่ำ นี่เป็นเสียงของคนที่กำลังหอบหายใจอย่างทรมานด้วยความเจ็บปวด ขณะเดียวกันเขาก็สำเนียกได้ถึงคลื่นพลังทิพย์อันแปรปรวนระลอกหนึ่งที่จวนเจียนจะระเบิดออกเต็มที่ เอาละหลินชิงเอ้ยไม่ใช่หลิน เสินชิงชิงรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นถ้ำหลิงซีใหญ่ขนาดนี้แน่นอนว่าไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวที่สามารถขอเข้ามาปิดด่านฝึกวิชาได้ ข้างในยังมีคนอื่นที่กำลังบำเพ็ญฌานอยู่เช่นกัน อีกทั้งตอนนี้กำลังธาตุไฟเข้าแทรก ตกอยู่ในจังหวะคับขันพอดี ฉันแค่อยากปิดด่านฝึกวิชาเลื่อนเลเวลแต่ไม่เอาแบบนี้ได้ไหมไม่เอาไม่เอา เสินชิงชิวลืมตาขึ้นทันที ตกลงใจไปตรวจดูสักเที่ยวหนึ่ง เขาเดินตามเสียงและคลื่นแปรปรวนของพลังทิพย์ไป เลี้ยวประมาณ7โค้ง8คด เสียงเคลื่อนไหวยิ่งเข้าใกล้ยิ่งดังชัดขึ้น ในที่สุดก็เข้าสู่อีกโพรงหนึ่ง ทันทีที่เข้าไปก็เห็นร่างในชุดขาวของคนผู้หนึ่งหันหลังให้ กระบี่ยาวเล่มหนึ่งปักอยู่ในหินจนมิดด้าม ปราณกระบี่ในถ้ำแตกฉานเซนซ่านไร้สับสนไร้ทิศทาง ร่างของคนชุดขาวคนนั้นเปื้อนเลือด และดูคล้ายเหยื่อที่ถูกทำร้าย ครั้นมองท่าทางก็ดูคล้ายกับว่าเขานั่นแหละคือฆาตกรโรคจิตเสียเอง คนผู้นี้กำลังธาตุไฟเข้าแทรกขั้นสาหัสจริงๆเซินชิงชิวยื่นอืนครุ่นคิดว่า ตนเองที่มีความรู้ครึ่งๆกลางๆหาสาระอะไรไม่ได้นี้ หากไปกรุยชีพจรให้ฝ่ายตรงข้าม ความเป็นไปได้ที่จะช่วยหรือความเป็นไปได้ที่จะซ้ำเติม อันไหนมีแนวโน้มมากกว่ากัน ขณะเดียวกันก็เหลือบมองกระบี่เล่มนั้นแวบหนึ่ง ยามนี้ด้วยเหตุว่าพลังทิพย์ของผู้เป็นนายระเบิดออกตัวกระบี่จึงสั่นไม่หยุด จนค่อยๆหลุดออกมาเองทีละน้อย พลางส่งเสียงแหลมสูงแสบแก้วหู ประกายสีเงินแผ่ออกมาตามด้ามกระบี่ ที่สลักอักขระมนต์และลายหลวนเฟิ่งอย่างต่อเนื่อง เสินชิงชิวมองทีเดียวก็จำได้ว่านี่เป็นกระบี่อะไรและกระบี่ของใคร ไข่แม่มึง เฮ้ย หลวนเฟิ่งคือวิหกเทพในตำนาน เดิมเรียกว่านกหลวน ถูกจัดให้เป็นนกตระกูลเดียวกับนกเฟิ่ง นกหงสา แต่ต่อมาคนก็เรียกรวมๆกันว่าหลวนเฟิ่ง และเป็นกระบี่ของไข่แม่มึงซวยสุดดันมาเจอคนคนนี้เข้า หากไม่ครู่เจตนาของเขาคือช่วยคนตอนนี้ความคิดกลับเหลือแค่อยากวิ่งหนีเท่านั้นทว่าสายไปเสียแล้ว จู่ๆคนในชุดขาวก็หันกลับมากระทันหันจนเห็นเขาเข้า เสินชิงชิวไม่มีแก่ใจจะชมว่าความหนุ่มหล่อเลยถ้าหนุ่มหล่อนั้นมองคุณด้วยสายตาแดงเถือก เส้นเอ็นเส้นเลือดเขียวปูดโปนแล้วก็คุกเข่าให้แทนจะดีกว่าไหม เขาสะบัดชายแขนเสื้อออกวิ่งทันที ชายหนุ่มผู้นั้นฟาดฝ่ามือกับผนังหินทำเอาสะเก็ดหินกระเด็นว่อน กระบี่ยาวหลุดออกจากหินในที่สุด และเหินมาปักตรงหน้าเสินชิงชิวพอดี จนสะบัดทางหนีของเขาหากวิ่งเร็วกว่านี้สักนิดเขาคงหยุดไม่ทัน เขาอาจได้เป็นหัวขาดคาที่ไปแล้ว กลายเป็นผีหัวขาด ตอนนั้นเองคนชุดขาวที่สูญเสียสติรู้คิดไปแล้วก็โผล่เข้ามา เสินชิงชิวเห็นว่าถ้าหนีก็คงไม่ทันแล้วได้แต่แข็งใจสู้โคจรพลังทิพย์มาไว้ที่มือขวา ฟาดเข้าที่อกของอีกฝ่ายสุดแรงเกิดเพี้ย หากคนผู้นี้เป็นเหมือนที่ร่ำลือ คือมีพลังยุทธแทบจะสูสีกับพระเอก ถ้าอย่างนั้นฝ่ามือที่ฟาดไปก็ไม่มีประโยชน์ทำเบือกอะไรเลย ไม่เพียงไม่มีประโยชน์แถมเสินชิงชิวอาจถูกดีดกระดอนไปสามจังกระอักออกมาเป็นเลือดบ้างอะไรบ้างก็เป็นได้ สามจังหนึ่งจังมี3 เมตรสามจังก็9 เมตร แต่มันกลับได้ผลที่กระดอนออกไปสามจังกระอักเลือดออกเป็นเลือดไม่ใช่เสินชิงชิวกลับเป็นอีกฝ่ายเสียอย่างนั้นเสินชิงชิวยกมือขวาของตนขึ้นมองดูคนชุดขาวที่ถูกตัวเองฟาดลงไปนอนคว่ำกับพื้นและแอบคิดว่า ไม่ต้องเตะมากก็เก่งเหมือนกันนะเรานี่ปกติแล้วคนที่ธาตุไฟเข้าแทรกคุ้มคลั่งขึ้นมานั้นน่ากลัวก็จริงแต่ในทางกลับกันบุคคลนั้นก็อ่อนแอมากเช่นกันหากดวงดีพออาจฟาดแค่ฝ่ามือเดียวก็ส่งผลให้ฟางเส้นสุดท้ายของเขาขาดสะบั้นไปเลยก็เป็นได้ สีหน้าของเสินชิงชิวสับสนขณะมองดูคนผู้นั้นนั่งชันเข่าข้างหนึ่งกับพื้นอย่างเจ็บปวดทุรนทุราย พยายามจะยักแย่ยักยันลุกขึ้นมาฉีกตนเป็นชิ้นๆให้จงได้แต่กลับไม่ประสบผล หัวเข่าทรุดลงไปอีกเสินชิงชิวถอนใจในที่สุดเดินเข้าไปวางมือแปะบนหลังเขา พูดกันให้รู้เรื่องก่อนเสินชิงชิวไม่สนใจว่าเขาจะฟังรู้เรื่องหรือไม่ก้มหน้าก้มตาพูดไปเรื่อย ไม่ช่วยเจ้าตอนนี้ก็ช่วยไม่ทันแล้วงานแบบนี้ข้าไม่ถนัดเผื่อว่าเจ้า แม้จะดีจะชั่วก็ถือว่าข้าทำเต็มที่แล้วนะ ห้ามมาโทษกันเด็ดขาด ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนเสินชิงชิวรู้สึกว่าปราณทิพย์ในกายคนผู้นั้นค่อยๆสงบจนโคจรเป็นปกติใจที่แขวนคว้างจึงค่อยวางลงได้เขาชักมือกลับมาที่เหลือได้แต่ภาวนาให้การรักษามั่วซั่วของเขาจะไม่ทำให้พลังฝึกปรือของอีกฝ่าย ถดถอยลง ผู้ที่ถูกเขาซัดหมอบแล้วช่วยกลับคืนมาใหม่ผู้นี้ยังคงคอพับคออ่อนไม่รู้สึกตัวความจริงเสินชิวชิวพอจะเดาออกว่าคนผู้นี้เป็นใครแต่ระบบก็อุตส่าห์ติดเข้ามาช่วยยืนยันให้อยู่ดี ยินดีด้วยระบบขอแจ้งให้ทราบว่าการเปลี่ยนเนื้อเรื่องความตายของหลิวซิงเก๋อส่งผลให้ค่ารนหาที่ตายและค่าความเกลียดชังของตัวโกงเสิงชิงชิวลดลงค่าบีเพิ่มขึ้น200แต้มหลิวชิงเก๋อเหรอเป็นอย่างที่คิดจริงๆนี่คือศิษย์น้องร่วมสำนักของเขาทั้งยังเป็นคนที่ตายเปล่าด้วยน้ำมือของเสินชิงชิวในนิยายดั้งเดิมอีกด้วย ถ้ายอดเขา ไปจั่นเฟิง ร้อยสมรภูมิ1ใน12ยอดเขาแห่งชางสยงชาญหลิวชิงเก๋อ เจ้ายอดเขาไปจั่นเฟิงร้อยสมรภูมิ ฉายาเจ้ายอดเขาร้อยสมรภูมิหลิวชิงเกอ หลิวชิงเกอเป็นตัวละครที่เก่งกาจขั้นเทพคนหนึ่ง ใน12ยอดเขาชางสยงชาญแต่ละยอดเขาก็ดีและโดดเด่นแตกต่างกันไปตัวอย่างเช่นสยงติงเฟิงที่เป็นผู้นำคอยดูแลเรื่องทั่วไปและความเป็นอยู่ของทุกยอดเขาโดยรวมชิงจิงเฟิงและของเสิงจิงชิวเป็นที่นิยมบรรดาปัญญาชนและคนหนุ่มสาวที่ใฝ่ศิลปะวิทยามากที่สุด ส่วนยอด วันเจี้ยนเฟิงด้วยวาระชัยชัยภูมิด้วยวาระฟ้าชัยภูมิและมนุษย์ที่ประสานตัวอย่างลงตัวเกื้อหนุนให้ก่อเกิดยอดฝีมือนักหลอมกระบี่มากมายมาแต่โบราณกาลคูชิงเฟิงบำเพ็ญทุกขกิริยาแค่ชื่อก็บอกเลยว่าทำอะไรต่อให้เอาแส้เคี่ยน เสินชิงชิวก็ไม่คิดจะไปเหยียบเด็ดขาดส่วนการมีอยู่ของยอดเขาเซียนสู้เฟิงยอดเขาเทพธิดา ช่างชวนให้คนน้ำลายหกเพราะยอดเขานี้รับแต่ศิษย์ผู้หญิงเท่านั้นแถมล้วนหน้าตาดีกันหมดทุกรุ่นสาวงามมากมายรวมกันกับเมฆบนท้องฟ้านักอ่านสายหื่นเขียนแฟนฟิกแนว วายแนวฮาเร็มออกมาแนวเซ็กสยุมออกมากันไม่ขาดสายราวกับนับร้อยบุปผาบานพร้อมพรัก ในบรรดานี้ เซียนซูผู้เอาแต่ใจหลงรักผมและวันที่ได้ซ้ายโอบขวาประคองทั้งเซียนซูเฟิงนับว่าเป็นผลงาน masterpiece ประโยคและคำศัพท์แบบนักเรียนประถมเซ็กซีนต่ำตมชนิดไร้ขีดจำกัดสร้างความนิยมกลายเป็นแฟชั่นแทบจะสูสีกับนิยายต้นฉบับเลยทีเดียว แต่ยอดเขาที่เหล่าเด็กๆรุ่นชอบมากที่สุดเลื่อมใสเป็นที่สุดและอยากให้เข้าสังกัดมากที่สุดแน่นอนว่านั่นคือไปจั่นเฟิงของหลิวชิงเก๋อ และนี่คือยอดเขาที่ชอบการต่อสู้ที่สุดอีกทั้งความสามารถในการต่อสู้นั้นแข็งแกร่งที่สุดของชางสยงซาน เจ้ายอดเขาไปจันเฟิงทุกรุ่นวิชากระบี่ล้ำเลิศรบร้อยครั้งชนะร้อยคราตามความหมายของชื่อยอดเขาเจ้าของตำนานไร้พ่ายเปี่ยมด้วยพลังและความกล้าหาญเท่เกินจะบรรยาย นักอ่านชายมักชื่นชมพวกสายแข็งเป็นพิเศษถึงหลิวชิงเกอจะไม่ได้มีบทเป็นเรื่องเป็นราวแต่ก็มีแฟนๆสายบ้าพลังยุทธติดตามไม่เคยขาดสนหยวนเองก็เป็นสาวกเทพท่านนี้กับเขาเหมือนกันภาพของหลิวชิงเกอในหัวเขา เป็นหนุ่มหน้ามนคมเข้มสง่างามหน้าเกรงขามแนวเทพสงคราม แต่พอสนชิงเชียวก้มหน้ามองใบหน้าที่สะสวยราวกับผู้หญิงนั่นก็ต้องมีอันฝันสลายวิญญาณสะบั้นภาพที่ติดอยู่ในใจมาตลอดแตกกระจายเป็นเสียงเสียง เมื่อกี้นะครับสำนวนร้อยบุปผาบานพร้อมพรักอุปมาหมายถึงการออกไอเดียกันอย่างเต็มที่ ถ้า <laughs> เจ้ายศเขาไปจั่นเฟิงผู้ไร้พ่ายทำไมรูปลักษณ์ถึงเป็นแบบนี้นี่มันแนวเจ้าชายสุดหล่อที่แสนจะเป็นสุภาพบุรุษทุกกระเบียดนิ้วชัดๆนี่มันแนวฮาเร็มชายต่อชายนี่หว่า แบบนี้ไม่ผิดต่อภาพลักษณ์ในหัวแฟนๆสายพลังยุทธขยงนั้นของนายเหรอ แต่มาคิดดูแบบนี้ก็เข้าเค้าอยู่นะหลิวชิงเกอเป็นพี่ชายแท้ๆของหลิวหมิงเหยียนนางเอกอันดับหนึ่งที่สวยเลอเลิศหาใดปานแบบนี้เมียพระเอกคุณภาพต้องเต็มเปี่ยมแน่นอนพลังแห่งกรรมพันธุ์นั้นย่อมทรงอานุภาพอยู่แล้วตรงตำหลักวิทยาศาสตร์เป๊ะ ผู้ชนะศึกไร้พ่ายนิยาย <laughs> ลิ้นพันผู้ชนะศึกไร้พ่ายนิสัยเย่อหยิ่งจองหองหน้าตาดีคนแบบนี้พอมีปิงเกอก็ไม่เป็นต้องมีปิงชูอีกคนแล้วมีหน้าเล่าไอ้เจ้า ตาเฟยจีจึงได้เขียนให้เขาตายแต่เนิ่นๆตัวประกอบกล้ามีคุณสมบัติแบบนี้หรือถ้าไม่ใช่ริ้วล้อตัวสำคัญก็ต้องรีบส่งให้ตายไปเสีย เมื่อครู่ไม่ทันได้คิดประเด็นนี้ ตอนนี้พอมาคิดดูการที่เขาช่วยคนคนนี้ไว้จะมีผลกระทบต่อค่าความฟินของลั่วปิงเหอไหมเนี่ย หลิวชิงเกอมีบทบาทไม่มากนัก แต่การมีอยู่ของเขาจะมีความสำคัญมากอย่างหนึ่ง เพราะเขาถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเสริมแต่งความสารเลวของเซินชิงชิว แม้พวกเขาสองคนจะเป็นศิษย์ร่วมสำนักแต่ไม่กินเส้นกัน นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมเซินชิงชิวถึงได้คิดหนีเมื่อกี้นี้ คนสองคนที่ยามปกติเป็นไม้เบื่อไม้เมากันก็หนึ่งธาตุไฟเข้าแทรก ถ้าไม่ใช่เขาเป็นฝ่ายจับเซินชิงชิวฆ่าทิ้ง ก็ต้องเป็นเซินชิงชิวที่ฆ่าเขาเหมือนในเนื้อเรื่องดั้งเดิม ถึงแม้ไม่รู้ว่าตกลงแล้วสองคนนี้มีความแค้นฝังลึกอะไรกันอยู่ แต่การที่เซินชิงชิวตัวจริงเป็นผู้สังหารหลิวชิงเกอก็เป็นข้อเท็จจริงที่แน่เสียยิ่งกว่าแน่ ตอนที่ความจริงเรื่องนี้เปิดเผยก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผลักดันให้เซินชิงชิวไปสู่จุดที่ชื่อเสียงฟอนเฟะเกียรติยศสูญสิ้น เนื้อเรื่องดั้งเดิมที่ด่าเซินชิงชิวไว้ก็คือ อาศัยโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามเกิดความผิดพลาดตอนฝึกวิชา ลอบทำร้ายจนตาย คงจะหมายถึงตอนนี้เองอะ เซินชิงชิวฆ่าญาติสนิทเพียงคนเดียวของนางเอก แน่นอนว่าลั่วปิงเหอต้องแก้แค้นให้เมียเขาอยู่แล้ว เนาะ ประเด็นแค้นของตัวละครเซินชิงชิวนี่แน่นปึ๊กไม่ธรรมดาเสียจริง ขณะที่เซินชิงชิวยังมัวยืนกลุ้มเกี่ยวกับอนาคตของตนเองอยู่ ทางฝั่งหลิวชิงเกอก็กระอักเลือดเสร็จพอดีค่อยๆรู้ตัวในที่สุด พอลืมตาขึ้นเห็นเซินชิงชิวนั่งทำหน้าสบายอารมณ์อยู่แถวนั้น เตะท่ามองดูเขาท่าทางเช่นนั้นดูอย่างไรก็น่าจะไม่มาดี ระฆังเตือนภายในใจดังลั่นมาทันที หลิวชิงเกอหมายลุกขึ้นนั่งเพื่อเตรียมรับมือแต่กลับส่งผลกระทบต่ออวัยวะภายในที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักเมื่อครู่ ลมปราณสับสนขนาดใหญ่จนกระอักออกมาเป็นเลือดอีกครั้งหนึ่ง เสิงชิงชิวคุยกับเขาอย่างใจเย็น ศิษย์น้องปรับลมปราณเอาไว้อย่าได้พลุ่งพล่านเช่นนี้ ในฐานะเจ้ายอดเขาไปจันเฟิง ไฉนถึงได้ย่ำแย่ขนาดนี้เล่า อ้าวเช็ดก่อน เสินชิงชิวพูดพลางส่งผ้าเช็ดหน้าให้ หลิวชิงเกอกระอักเลือดไปด่าไป เฉินเจ้ามีอุบายอะไรอีก เสินชิงชิวเห็นหลิวชิงเกอกำลังลำบากจริงๆเลยตบหลังเขาเบาๆทีหนึ่ง เดิมทีหลิวชิงเกอเข้าใจว่าตนจะถูกทำร้ายจนใจที่หลบไม่พ้นกระทั่งฝ่ามือแตะถูกจึงรู้ว่ามีปราณทิพย์อันบริสุทธิ์และคงที่สายหนึ่งถ่ายเทเข้า สู่ร่างกายแล้วกระจายไปทั่วแขนขาอย่างเป็นจังหวะช่วยปรับลมปราณของตนให้มั่นคงขึ้น คราวนี้หลิวชิงเกอตกใจเสียยิ่งกว่าพบว่าเสิงชิงชิวลอบทำร้ายข้างหลังอีก ไม่ว่าเช่นไรเรื่องลอบทำร้ายนี้เขาก็คุ้นชินแล้ว เสินชิงชิวตบหลังให้เขาพลางกล่าวอย่างจริงใจว่าศิษย์น้องหลิวความจริงแล้วช่วงนี้ที่ ศิษย์พี่ปิดด่านฝึกวิชาทำให้คิดได้หลายเรื่องยิ่งพอได้มาเห็นชีวิตเจ้าแขวนอยู่บนเส้นด้ายเกือบจะสุคนสิ้นหยกสลายอะแฮมจะจากไปก่อนวัยอันควรหวนคิดเรื่องราวที่ผ่านมาศิษย์พี่ให้รู้สึกละอายยิ่งนักก็ยิ่งเสียใจนักหลิวชิงเกอดูจะกระอักเลือดออกมารุนแรงหนักกว่าเก่า ศิษย์พี่ เสินจิงชิวกล่าวขอญาติดีอย่างอ้อมๆมิสู้จากนี้พวกเราโยนอดีตทิ้งจับมือกันเดินไปข้างหน้าเป็นแบบอย่างของศิษย์พี่ศิษย์น้องที่ดีเป็นสหายร่วมสำนักที่รักใคร่กลมเกลียวศิษย์น้องเจ้าเห็นเป็นอย่างไร พูดตรงแบบนี้ก็รู้สึกเขินนิดหน่อยแต่ในเมื่อตอนนี้เขาไม่ได้ฆ่าหลิวชิงเกอค่าความเกลียดชังในเนื้อเรื่องถูกเปลี่ยนแปลงแล้วทำไมไม่ทำให้ถึงที่สุดไปเลยจะได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับหลิวชิงเกอไม่แน่ว่าพี่หลิวอาจกลายเป็นผู้ช่วยเหลือเขาในภายหลังก็ได้หลิวชิงเกอมีสีหน้าแย่มากเขามองตา <laughs> เสินชิงชิวครู่หนึ่งกล่าวในที่สุดอย่างอดรนทนไม่ไหวเจ้าเดินออกไปให้ห่างหน่อยอ้าว เสินชิงชิวทำท่าทางเข้าใจในเมื่อต่างฝ่ายต่างเกลียดชังกันมานานหลายปีแน่นอนว่าไม่มีทางจะปรับเปลี่ยนความรู้สึกให้ดีขึ้นได้ในชั่วเวลาเพียงสั้นเรื่องนี้ไม่อาจร้อนใจไป ต้องค่อยเป็นค่อยไป เขาพยักหน้าถูกบอกให้ไปก็ไปจริงๆเดินไปก็โบกมือโดยไม่หันหน้ากลับมาหากตอนศิษย์น้องฝึกวิชาแล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นไม่ต้องกระดากร้องขอความช่วยเหลือจากศิษย์พี่ดังๆได้เลยเราอยู่ห่างกันแค่เนี้ยย่อมต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเข้าไว้ หลิวชิงเกอทำเหมือนว่าหากเสินชิงชิวขืนพูดต่ออีกสองประโยคก็จะกากเลื่อนออกมาอีกเห็นได้จากสายตาที่แทบกินเลือดกินเนื้อ เสินชิงชิวหุบปากอย่างรู้การรู้ควร เดินออกไปให้ห่างเหลือหลิวชิงเกอกระอักเลือดออกมาอย่างลำบากคนเดียวพวกเขาสองคนไม่เคยญาติดีกันตอนยังเยาว์หลิวชิงเกอชิงชังพฤติกรรมของหลินชิงชิวอย่างมาก ต่างฝ่ายต่างเกลียดขี้หน้ากันอย่างถึงที่สุดความเกลียดขี้หน้าชนิดนี้หาใช่ประเภทคู่กัดทะเลาะกันเล็กน้อยเท่านั้นแต่หากเป็นประเภทคำเดียวไม่ถูกหูก็ลงไม้ลงมือจะเอาชีวิตอีกฝ่ายได้เลยการที่เสินชิงชิวไม่เข้ามาซ้ำเติมก็พระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันตกแล้วอย่าว่าแต่จะช่วยชีวิตเขาเลย <coughs> ทว่าความจริงที่อยู่ตรงหน้าทำเอาหลิวชิงเกอหน้าตาบิดเบี้ยวแหยแกอย่างลืมตัวเขาจำเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ได้เพียงช่วงก่อนที่จะฝึกวิชาจนถึงตอนคุมสมาธิไม่อยู่แต่ตอนนี้ปราณทิพย์ของเขาราบรื่นดีไม่มีทางที่เขาจะกรุยลมปราณอันยุ่งเหยิงด้วยตัวเองได้แน่ต้องเป็นการช่วยเหลือจากภายนอกหรือที่เสินชิงชิวช่วยเขาเอาไว้เป็นเรื่องจริง พอคิดถึงความเป็นไปได้นี้หลิวชิงเกอพลันรู้สึกสะอิดสะเอียนขึ้นมาระลอกหนึ่งแบบนี้สู้ตายไปยังเสียดีกว่า ถึงจะถูกคนที่อุตส่าห์ช่วยชีวิตไว้รังเกียจเอาแต่เสินชิงชิวกลับรู้สึกพอใจสุดๆแล้วหลิวชิงเกอที่เดิมทีควรตายด้วยน้ำมือของเขากลับถูกเขาจับพลัดจับผลูช่วยชีวิตเอาไว้แทน หากว่าสามารถคบหากับคนคนนี้ได้ด้วยดีต่อให้แผนการที่จะเลี้ยงลั่วปิงเหอให้เป็นลูกศิษย์ที่สมบูรณ์แบบไม่สำเร็จหลิวชิงเกอในฐานะที่เป็นเจ้ายอดเขาไปจันเฟิงอย่างน้อยที่สุดต้องเห็นแก่ความเป็นศิษย์ร่วมสำนักมาช่วยขวางหน้าให้เขาได้บ้างแม้จะดูเหมือนทำเพราะเห็นแก่ได้ไปหน่อยแต่ยามชีวิตอันมีค่าอยู่ตรงหน้าจะพูดถึงคุณธรรมไปทำไมล่ะ จบตอนนะครับขออนุญาตตัดตอนตรงนี้ละครับขอบคุณครับชื่อนี้ชื่อว่า ช่วยชีวิตเจ้าหุบเขาไปจันฟง เจ้ายอดเขาไปจันฟงขอบคุณนะครับ ถึงหน้าจอ12อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะแนวเนื้อเรื่องไม่ออกเครียดออกแนวตลกนะครับ บัด ขอบคุณครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรขอบคุณครับ